จู่ๆมีเด็กน้อยน้องโลลิน่าสงสารคนหนึ่งนะวิ่งเข้ามาหามาขอความช่วยเหลือพี่คะพี่คะช่วยน้องด้วยสภาพเนื้อตัวมอมแมมสกปรกซกมกสะทุนต่ำต่อยมาก <laughs> อีนี่ตัวอะไรนะ <laughs> อย่าใกล้ได้ไหมครับผมรังเกียจ <laughs> ทุกตัวทุกเรื่องโลลี่สภาพเนี่ยเหมือนเศษขยะอย่างนี้เลย <laughs> ช่วยด้วย <laughs> อะไรมีเรื่องอะไรเข้ามาใกล้ทำไมมึงเป็นอะไรของมึง <laughs> น้องมาขอความช่วยเหลือเกิดอะไรขึ้นบอกว่าน้องถูกจับตัวบังคับทำงานเป็นไปเป็นทาสอะไรอย่างนั้นนะอยู่กับเจ้าไวเปอร์ไงน้องก็อยากจะให้ช่วยไงเราเห็นว่าน้องน่าสงสารนะก็เลยตอบตกลงก่อนอื่นเลยพาน้องไปแต่งตัวจับแต่งตัวให้สวยๆก่อนเพราะสภาพตอนนี้มันสะทุนเกินไปเนาะนี่หาชุดสวยๆให้โลลิใส่จับไปล้างหน้าจับไปแต่งเนื้อแต่งตัวน้องก็ยังดู สะทุนเหมือนเดิมเลยทำไมใช่ น่ารักแล้วเย้ ทำไมกูมองว่ามันก็อนาถเหมือนเดิม เอากล้วยเน่าๆมาผูกโบมันก็เน่าเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่น้องน่ารักจะตายห้ามว่าน้องนะโอ้ยน้องมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือไงให้เราก็พามานั่งคุยนะน้องเดือดร้อนอะไรน้องถูกบังคับค่าบังคับให้ทำงานอยู่กับเจ้าไวเปอร์อยู่ก็อดอดอยากอยากอดมื้อกินมื้อข้าวปลาก็ไม่ค่อยได้กินเงินเดือนค่าจ้างน้องก็ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กเด็กเราฟังก็จดๆนะโอ้น้องโดนอย่างนี้นี่เองอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> ไม่ใช่